LGBT คืออะไร LGBT GLBT LGBTQ LGBTI LGBTQIA+ จะชื่อไหนก็ตาม มันคือชื่อที่บัญญัติไว้สำหรับการนิยามคุณลักษณะทางเพศ นอกจากเพศชายและเพศหญิง โดยแต่ละตัวอักษรก็จะแทนถึงเพศที่ต่างกันไปดังนี้ L เป็นตัวแทนของเลสเบี้ยน คือผู้หญิงที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้หญิง G เป็นตัวแทนของเกย์ คือผู้ชายที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้ชาย B เป็นตัวแทนของ Bisexual คือกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิง T เป็นตัวแทนของ Transgender คือกลุ่มคนที่ข้ามเพศสภาพแต่กำเนิดของตนเอง จากเพศชายเป็นเพศหญิง หรือจากเพศหญิงเป็นเพศชาย Q เป็นตัวแทนของ Queer คือกลุ่มคนที่พึงพอใจต่อทั้งสองเพศ และไม่มีการนิยามถึงเพศของตนเอง I เป็นตัวแทนของ Intersexual คือกลุ่มคนที่โครงสร้างทางกายภาพที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์แตกต่างไปจากเพศชายและเพศหญิง ซึ่งไม่ได้มีลักษณะที่ตายตัว เช่น มีอวัยวะภายนอกเป็นเพศหญิง แต่ด้วยโครโมโซม XY ทำให้มีลูกอัณฑะอยู่ภายในแทนที่จะเป็นรังไข่ และไม่มีมดลูก A เป็นตัวแทนของ Asexual คือกลุ่มคนที่ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศ หรือความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์ และยังมีกลุ่มอื่นๆ ที่ไม่ได้แทนด้วยตัวอักษร ตัวอย่างเช่น Androsexual คือคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้ชาย เพศชาย ความเป็นชาย โดยไม่สนว่าจะเป็นชายโดยโครโมโซม หรือจะมีอวัยวะเพศชายหรือไม่ Androgynosexual คือกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบทั้งเพศชายและเพศหญิง โดยเฉพาะคนที่มีลักษณะก้ำกึ่ง Coiosexual คือกลุ่มคนที่มีอารมณ์รักใคร่ดึงดูดกับรักแรกเท่านั้น Demisexual คือกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศกับสิ่งเฉพาะอย่างเท่านั้น Femisexual คือกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้หญิง เพศหญิง ความเป็นหญิง โดยไม่สนว่าจะเป็นเพศหญิงโดยโครโมโซม หรือจะมีอวัยวะเพศหญิงหรือไม่ Graysexual คือกลุ่มคนที่เกิดแรงดึงดูดทางเพศกับคู่ของตนเองแค่เพียง 1-2 ครั้งต่อปี หรือเราอาจจะนิยามว่าเป็นกลุ่มย่อยของ asexual ก็ได้ Novisexual คือคำอธิบายถึงอารมณ์ที่ไม่สามารถหรือไม่อยากที่จะระบุให้ตนเองเป็นเพศใดเพศหนึ่ง เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินไป Penultisexual คือกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศไม่ตรงตามนิยาม Spectrasexual คือกลุ่มคนที่ดึงดูดใจได้กับทุกเพศ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด Psychosexual คือกลุ่มคนที่อยากมีคู่เพศสัมพันธ์อื่นอีก นอกจากคู่ประจำของตน แต่ต้องมีเพศสัมพันธ์พร้อมกันทุกครั้ง ห้ามฝ่ายใดแยกไปมีเพศสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าผมจะพูดมาเยอะมากแล้วก็ตาม มันก็ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ gender spectrum ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของมนุษย์ มนุษย์แต่ละคนมีรสนิยมทางอาหารที่ไม่เหมือนกัน ชอบภาพยนตร์ก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมีรสนิยมทางเพศที่แตกต่างกัน ผมอยากจะให้ทุกคนมองว่าความหลากหลายเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการที่เราชอบกินไอศครีมที่ต่างรสกันไป คือมันไม่ใช่เรื่องแปลก สุดท้ายนี้ผมจึงอยากจะเปลี่ยนคลีเช่ที่ทุกคนต้องเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง เป็นผู้ชายต้องสุภาพกับผู้หญิง ให้กลายเป็น เป็นมนุษย์ต้องสุภาพกับเพื่อนมนุษย์ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ชายกับหญิงอีกต่อไปแล้ว